หลายคนคงจะสงสัยว่าทำบาปแล้วพระเจ้ายังจะช่วยไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังรับฟังซีรีส์ต้องแบบนี้แล้วพระเจ้าจะอวยพร ซีรีส์นี้จะอัปโหลดออกอากาศเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ละครั้ง สัปดาห์นี้ก็มาถึงสัปดาห์ที่สิบแล้ว อี พี สิบ นะครับ หัวข้อก็คือทำบาปแล้วพระเจ้ายังช่วยไหม ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ค้นหารับฟังซีรีส์นี้ตั้งแต่สัปดาห์แรกๆ คือเริ่มตั้งแต่ อี พี หนึ่ง เลยนะครับ ค้นหาได้จาก playlist ของ YouTube ช่องนี้ พี่น้องที่รักครับ ในคลิปก่อนหน้า ผมก็พูดถึงมนุษย์เราก็มีส่วนที่เป็นจิตใจและส่วนที่เป็นร่างกายนะครับ ส่วนที่เป็นจิตใจก็เปรียบเสมือนซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ส่วนที่เป็นร่างกายก็เปรียบเสมือนฮาร์ดแวร์ โดยส่วนที่เป็นจิตใจก็แบ่งย่อยเป็นสองส่วน คือส่วนที่เป็นจิตสำนึกและส่วนที่เป็นจิตใต้สำนึกนะครับ สำหรับคริสเตียนก็จะมีเพิ่มมาอีกก็คือส่วนที่เป็นจิตวิญญาณนะครับ จิตวิญญาณมนุษย์เรานั้นโดยทั่วไปก็ตายแล้ว หมายถึงตายในความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ แต่เมื่อเรามาเป็นคริสเตียน จิตวิญญาณของเราก็บังเกิดใหม่ขึ้นมา และเป็นส่วนที่ใช้เชื่อมต่อมีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของจิตใจ ส่วนของจิตใจแบ่งเป็นจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก ในส่วนที่เป็นจิตใต้สำนึกนั้น ถือว่าเป็นส่วนที่ลึกสุดของจิตใจนะครับ อยู่ลึกมาก มันทำงานหลังฉาก โดยคนไม่รู้ตัว มันควบคุมอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย ควบคุมไปถึงอารมณ์และความคิดในสมองคุณด้วย ส่วนที่เป็นจิตใต้สำนึกทำงานหลังฉากนี้ มันจะควบคุมพฤติกรรมของคุณถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในขณะที่ส่วนที่เป็นจิตสำนึกจะควบคุมพฤติกรรมคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันก็คล้ายๆซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ ก็จะมีซอฟต์แวร์สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ทำงานหลังฉาก โดยคุณไม่รู้ว่ามันทำงานอยู่ นั่นก็คือระบบปฏิบัติการ โอ เอส ไงล่ะครับ ในคอมพิวเตอร์ พี ซี ก็จะมี โอ เอส ซึ่งปัจจุบันก็คือ Windows ที่เราคุ้นเคย และในมือถือก็จะมี โอ เอส เหมือนกันนะครับ ก็คือระบบ Android หรือ ไอ โอ เอส มันก็จะทำงานหลังฉาก โดยส่วนที่ทำงานหน้าฉาก มันก็คือแอปต่างๆนั่นเองแหละครับ พี่น้องครับ เมื่อคุณรับเชื่อพระเยซูแล้ว คุณจะถูกพระเจ้าติดตั้ง โอ เอส ใหม่ ก็คือ โอ เอส พระเยซูเข้าไป และคุณก็จะมีแอดมินผู้ดูแลระบบมาอยู่ในตัวคุณด้วย นั่นก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า พระองค์จะเขียนแอปใหม่ให้คุณนะครับ กลายเป็นแอปเก้าแอป ซึ่งก็คือผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เก้าอย่างนั่นเอง ถ้าคุณรันเก้าแอปนี้บ่อยๆ โดยความช่วยเหลือจากแอดมินหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณก็จะมีนิสัยใหม่ แล้วก็จะเป็นนิสัยแบบพระเจ้าค่อยๆเติบโตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่น นิสัยรักแบบอากาเป้ นิสัยชื่นชมยินดีและมีสันติสุขได้ในทุกสถานการณ์ชีวิต และนิสัยอื่นๆอีก รวมทั้งหมด เก้า นิสัย ถ้าคุณเป็นคริสเตียนเจ้า โอ เอส เก่า ซึ่งพระคัมภีร์เรียกว่าเนื้อหนังนั้น มันจะถูกทำให้เป็นหมันใช้การไม่ได้ และคุณจะต้องรัน โอ เอส ใหม่กับแอปใหม่ นี่ก็คือสรุปย่อเนื้อหาที่ผมได้แบ่งปันไว้ในคลิปก่อนหน้า อี พี เก้า นะครับ พระเจ้าทำอะไรกับคุณ เมื่อคุณมารับเชื่อพระเยซูครับ นั่นคืออยู่ในคลิป อี พี เก้า คลิปก่อนหน้านะครับ ย้อนกลับไปฟังได้ พี่น้องที่รักครับในซีรีส์นี้ผมจะใช้คำว่า โอ เอส เก่าและ โอ เอส ใหม่ตลอดซีรีส์นะครับ และให้เป็นที่เข้าใจตรงกันว่าการรัน โอ เอส เก่าหมายถึงการดำเนินชีวิตด้วยตัวตนเก่าที่ คุ้นเคยมาตั้งแต่เกิดนะครับ และก็ทำไปตามเนื้อหนังที่บาป ส่วนการรัน โอ เอส ใหม่หมายถึงการดำเนินชีวิตด้วยตัวตนใหม่ที่บังเกิดใหม่ และถูกสร้างใหม่หมดแล้วโดยพระเยซู เป็นตัวตนใหม่ที่คุณมีสถานะเป็นลูกพระเจ้าแล้ว และทำตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตประจำวันทุกๆวัน ต่อไปผมก็จะพูดสั้นๆว่า โอ เอส เก่าหรือ โอ เอส ใหม่ ก็ให้เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาคุยกันต่อในหัวข้อว่า ถ้าเป็นคริสเตียนแล้วแต่ยังทำบาปอยู่ พระเจ้าจะตอบไหม พระองค์จะช่วยไหม พี่น้องที่รักครับ ผมอยากให้คุณทุกคนยอมรับตรงๆว่า พวกเราหลายคนก็คงรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า ชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยสิ่งที่ตัวเรารู้ว่ามันไม่ควรทำแต่เราก็หยุดไม่ได้ หรือเลิกไม่ได้ คือถ้าคุณรู้สึกว่า ฉันมีเรื่องผิดพลาดเยอะเหมือนกัน บางอย่างฉันอยากเลิกแต่ก็ทำไม่ได้ พระเจ้าคงไม่อยากยุ่งกับคนอย่างฉันหรอก ฉันนิสัยไม่ดี พระเจ้าคงไม่ช่วยฉันแน่ พี่น้องที่รักครับ ผมอยากจะบอกคุณอย่างตรงๆ แบบเพื่อนที่รู้จักพระเจ้าคนหนึ่งนะครับ ว่าพระเจ้ารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณอยู่แล้วนะครับ แต่พระองค์ก็ยังคงรักคุณเหมือนอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ พระเจ้าไม่ได้รักคุณแบบมีเงื่อนไขนะครับ แต่รักแบบไม่มีเงื่อนไข รักแบบไม่เรียกร้อง และไม่ละทิ้งคุณ แม้คุณจะทำบาปมากแค่ไหนก็ตาม พระองค์ก็ยังรักคุณอยู่นะครับ ฟังถึงตรงนี้บางคนอาจจะตกใจ เพราะขัดแย้งกับความคิด mindset เดิมๆของคุณใช่ไหมครับ ขอให้ใจเย็นๆฟังต่อไปก่อนนะครับ พี่น้องครับคุณรู้ไหมครับว่าพวกเราทุกคนก็ล้วนมีบาปในแบบของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม หรือไม่ว่าคุณจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตาม หรือไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม ตัวอย่างเช่น บางคนก็อาจจะติดนิสัยชอบโกหก บางคนก็ติดนิสัยขี้วีน โกรธง่าย บางคนก็ขี้ระแวงชอบคิดลบ บางคนก็ติดเหล้าติดบุหรี่ติดหนังโป๊ บางคนเห็นแก่ตัวอย่างไร้กาจบางคนทำบาปแล้วทำอีกอยู่นั่นแหละ ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ดี คือพี่น้องครับคุณและผมก็ล้วนมีนิสัยบาปบางอย่างติดตัวอยู่นะครับ พระคัมภีร์เรียกว่าวิสัยบาป แต่พี่น้องครับ บาปที่คุณชอบทำมันก็อาจจะแตกต่างกับบาปที่ผมชอบทำนะครับ และบางทีก็รู้ตัว บางทีก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังทำบาป พระเยซูสอนไว้อย่างไรครับ สำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเคร่งในศาสนาบริสุทธิ์มาก ฟังให้ดีนะครับ พระเยซูสอนว่า แค่คุณคิดในใจก็บาปได้แล้วนะครับ หมายถึงยังไม่ทันลงมือทำบาปก็บาปแล้ว แค่คิดก็บาปนะครับ ดังที่พระองค์กล่าวไว้ในมัทธิวบทที่ห้าข้อยี่สิบแปดว่า ฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่า ผู้ใดมองดูผู้หญิงเพื่อให้เกิดใจกำหนัดในหญิงนั้น ผู้นั้นก็ได้ล่วงประเวณีในใจกับหญิงนั้นแล้ว เห็นไหมครับพี่น้อง คือแค่มองดูเฉยๆ แล้วมีใจอยากจะทำอะไรกับเธอ โดยที่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะครับ คุณก็บาปแล้วนะครับ พระเยซูสอนว่าบาปมันไม่ได้รอจนเราลงมือทำแล้วจึงจะเรียกว่าบาปนะครับ แต่บาปมันเกิดขึ้นแล้ว ตั้งแต่อยู่ในระดับความคิดและในจิตใจ คุณรู้ไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าวันๆมนุษย์เราจะมีความคิดวิ่งในหัวเราประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น ความคิดเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นคุณจะไม่มีทางรู้ตัว ว่าความคิด หกหมื่น หรือ แปดหมื่น ความคิดนั้น คุณคิดอะไรอยู่แล้วคิดบาปหรือไม่บาป โดยเฉพาะตอนคุณหลับนะครับ ตอนที่คุณหลับคุณก็ยังคิดอยู่นะครับ ที่เรียกว่าฝันไงล่ะครับ และบางคนก็ยังฝันว่าพูดโกหก หรือฝันว่าโกรธและด่าเพื่อนก็มี เห็นไหมครับพี่น้อง นี่แหละที่ทำให้พวกเราจะต้องถ่อมใจยอมรับว่า พวกเราไม่มีทางที่จะทำจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แม้ตอนกลางวันคุณจะพยายามรักษาศีลปฏิบัติธรรมเคร่งศาสนาแค่ไหน แต่ตอนกลางคืนเวลาหลับคุณก็ไม่สามารถจะไปควบคุมความฝันของคุณไม่ให้ฝันอะไรที่บาปๆได้เลย ใช่ไหมครับ มันเป็นเพราะอะไรครับ มันก็เป็นเพราะเกิดจากการทำงานของระบบปฏิบัติการ โอ เอส เก่าที่ auto run แอปเก่าๆที่มีไวรัสบาปนั่นเองแหละครับ มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณแล้วล่ะครับ ดังที่ผมได้แบ่งปันในคลิปก่อนหน้า ดังนั้น มนุษย์เราทุกคนบนโลกก็ล้วนมี โอ เอส เก่าแอปเก่าที่ติดไวรัสบาปมาแล้วทั้งนั้น ถ้าเขายังไม่บังเกิดใหม่ และยังไม่ได้รับการติดตั้ง โอ เอส ใหม่ และแอปใหม่ของพระเยซูเข้าไปทำงานแทน เขาก็จะยังคงเป็นแบบนี้อยู่นะครับ แต่ถ้าคุณเคยอธิษฐานสารภาพบาปและรับเชื่อต้อนรับพระเยซู ถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้ว ผมก็ขอแสดงความยินดี คุณได้รับการติดตั้ง โอ เอส ใหม่ที่สะอาดปราศจากไวรัส และได้แอปใหม่ เก้า แอปจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วด้วย อย่างไรก็ตามคริสเตียนหลายๆคนก็ยังไม่รู้วิธีที่จะรัน โอ เอส ใหม่และแอปใหม่ ยังมัวรัน โอ เอส เก่าและแอปเก่าที่ติดไวรัสอยู่ตลอด ก็เพราะความไม่เข้าใจนั่นเอง ซึ่งผมก็จะแบ่งปันความเข้าใจใหม่ๆในซีรีส์นี้ไปเรื่อยๆนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะครับ และถ้าคนเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้าในซีรีส์นี้ที่ชื่อต้องแบบนี้แล้วพระเจ้าจะอวยพรนะครับ เพื่อคุณจะได้ต่อติดทั้งหมด ค้นหาได้จาก playlist YouTube ช่องนี้ เอาละครับพี่น้องที่รัก มาดูท่านอัครทูตเปาโลผู้เป็นสาวกที่เขียนพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ตั้งหลายเล่มนะครับ สิบสาม เล่มเลย เรียกว่าเป็นสาวกพระเยซูระดับปรมาจารย์เลยนะครับ เขากล่าวไว้อย่างไร เขาก็กล่าวไว้ในโรม บทที่ เจ็ด ข้อ สิบห้า ว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจการกระทำของข้าพเจ้าเอง เพราะว่าข้าพเจ้ามิได้กระทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาจะทำ แต่ข้าพเจ้ากลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนั้น และในข้อ สิบเก้า เขาก็กล่าวต่อไปอีกว่า คือว่าการดีนั้นข้าพเจ้าปรารถนาจะทำ แต่ข้าพเจ้าไม่ได้กระทำ แต่ว่าการชั่วซึ่งข้าพเจ้ามิได้ปรารถนาจะทำ ข้าพเจ้าก็ยังคงทำอยู่ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ขนาดสาวกระดับปรมาจารย์ของพระเยซูเลยนะครับ เขาก็ยังยอมรับว่าบางครั้งเขาก็ไม่ได้ทำสิ่งที่เป็นการดี ทำแต่เรื่องบาปๆชั่วๆ ซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากจะทำเลย แต่เขาก็ยังทำอยู่ นี่สะท้อนถึงอะไรครับ และตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจตัวเองด้วยว่าทำไมเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็สะท้อนถึง โอ เอส เก่าที่ติดไวรัสบาปยังอยู่ในร่างกายผู้เชื่อนะครับ บางครั้งเราเผลอไปรัน โอ เอส เก่า มันหมายถึงยังดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังตัวตนเก่าอยู่ แทนที่จะรับ โอ เอส ใหม่ที่ได้รับจากพระเยซูแล้ว และรันด้วยแอปใหม่คือพระวิญญาณที่เข้ามาอยู่ในตัวเรา ซึ่งก็คือการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ไม่ใช่ยังใช้ โอ เอส เก่าที่ติดไวรัสบาป แล้วก็ยังรันแอปเก่าๆอยู่อีกนะครับ แล้วเจ้า โอ เอส เก่าและแอปเก่าๆมันก็คอยดึงคุณ ชักจูงคุณ ลากคุณ หรือล่อลวงคุณ ให้ไปมีพฤติกรรมเดิมๆอยู่ล่ำไป มันจึงทำให้คุณเป็นแบบเดียวกับที่อัครทูตเปาโลพูดไว้ว่า เขาไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเรื่องดีๆที่เขาอยากจะทำจึงไม่ทำ แต่ยังทำเรื่องชั่วๆอยู่อีก แล้วก็เกิดความรู้สึกฟ้องผิด สมเพชตัวเอง อย่างที่ท่านร้องโอดครวญในข้อ ยี่สิบสี่ ว่า โอ้ย ข้าพเจ้าช่างเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง พี่น้องที่รักถ้าคุณเคยทำบาปแล้วรู้สึกละอายใจตัวเองไหมครับ มันก็เป็นอาการเดียวกับท่านเปาโลที่เขียนไว้ในโรมบทที่เจ็ดนี้แหละ นี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าคริสเตียนที่บังเกิดใหม่แล้ว ก็ยังทำบาปได้อยู่นะครับ เพราะอะไร เพราะเผลอไปรัน โอ เอส เก่าที่ติดไวรัสบาปอยู่อีกไงล่ะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้า ท่านเปาโลก็ไม่ได้จบลงอย่างสิ้นหวัง เพราะมีบทที่แปดต่อ ซึ่งเป็นทางออกที่ท่านค้นพบแล้วก็นำมาแบ่งปันพวกเราคริสเตียนนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณรับเชื่อพระเยซูเป็นคริสเตียนแล้วบังเกิดใหม่แล้ว แต่ยังเผลอทำบาปอยู่ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แล้วพระเจ้ามองคุณอย่างไรครับ ตรงนี้สำคัญมาก คุณควรจะเข้าใจให้ลึกซึ้งว่า พระเจ้ามองคุณอย่างไร ไม่ใช่ตัวคุณเองมองตัวเองอย่างไรนะครับ คุณต้องเข้าทำความเข้าใจพระคัมภีร์ที่เปิดเผยน้ำพระทัยพระเจ้าว่า พระองค์มองคุณอย่างไรก่อนเลยนะครับ และต้องเป็นพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่นะครับ เพราะว่าในสมัยพันธสัญญาเดิมนั้น พระเยซูยังไม่ได้มาไถ่บาป พระเจ้าก็มองผู้เชื่อในพระองค์แบบโมเสสนะครับ แต่เมื่อพระเยซูมาตายบนกางเขนเพื่อไถ่บาปพวกเราแล้ว พระองค์ก็จะมองพวกเราอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างจากเดิมนะครับ การตระหนักรู้ว่าพระเจ้ามองคุณอย่างไรถ้าคุณทำบาป เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของการเป็นคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่นะครับ สำคัญที่สุดอย่างไร ผมจะแบ่งตอบแบ่งปันต่อไป ใครที่เบื่อคำสอนศีลธรรมของศาสนา ก็อย่าเพิ่งด่วนปิดคลิปนี้ไปนะครับ เพราะคุณกำลังจะอัศจรรย์ใจกับพระคุณสุดยอดของพระเจ้าแห่งจักรวาลองค์นี้นะครับ มาถึงตรงนี้หลายๆคนก็คงจะเริ่มสงสัยไม่แน่ใจแล้วว่า เอ๊ะฉันเป็นคริสเตียนแล้ว แล้วถ้าฉันยังทำบาปอยู่ พระเจ้าจะมองฉันอย่างไร พระองค์จะปฏิบัติกับฉันอย่างไรนะ พระองค์จะยังช่วยฉันอยู่ไหมนะ หรือพระองค์จะตอบคำอธิษฐานฉันไหม พระองค์จะอวยพรฉันไหมนะ คุณเคยคิดสงสัยอะไรแบบนี้ไหมครับ ผมคิดว่าก็คงจะมีคริสเตียนหลายคนเคยคิดสงสัยแบบนี้อยู่นะครับ แต่พี่น้องที่รักครับ ผมอยากจะบอกคุณว่า สิ่งที่ผมจะบอกคนนี้ มันอาจจะทำให้คุณช็อก คือช็อกว่าข่าวดีก็คือพระเจ้ามองเห็นสภาพความบาปของคุณทั้งหมดแล้ว พระองค์เห็นอยู่แล้วนะครับ แล้วพระองค์ก็ยังตรัสว่า เรารู้ว่าเจ้าเป็นคนยังไง แต่เราก็ยังรักเจ้าอยู่ โอ้โห ความจริงนี้นะครับพี่น้อง อาจจะทำให้หลายคนช็อกได้นะครับ โดยเฉพาะพวกคนที่เคร่งศาสนาทั้งหลาย แต่พี่น้องที่รักครับ ฟังให้ชัดๆนะครับ ผมอยากจะบอกคุณว่า พระเจ้าไม่ได้รักแต่คนดีๆเท่านั้น พระองค์รักคนที่ชั่วคนที่บาปหนาด้วยนะครับ พระองค์รักคนที่แตกสลาย รักคนที่อ่อนแอ รักคนที่พยายามเลิกทำบาปแต่เลิกไม่ได้ รักคนที่ไม่มั่นใจว่าพระเจ้าจะยอมรับเขาไหม และที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าคุณคิดว่า ฉันไม่คู่ควรกับพระเจ้า ฉันไม่ดีพอที่จะให้พระเจ้ารัก ฉันทำบาปอยู่บ่อยๆ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ฉันไม่สะอาดพอที่พระเจ้าผู้บริสุทธิ์จะยอมรับฉันและรักฉัน ฉันอธิษฐานขออะไรต่อพระเจ้า พระองค์ก็คงไม่ตอบแน่ ฉันจะต้องวิ่งไปขอให้ศิษยาภิบาลในโบสถ์อธิษฐานเผื่อ เพราะเขาเป็นคนสะอาดบริสุทธิ์กว่าฉัน พี่น้องที่รักครับ ถ้าคุณกำลังคิดแบบนี้ ผมอยากจะบอกคุณว่า คุณกำลังคิดผิดไปผิดทางแล้วนะครับ คือคุณกำลังรัน โอ เอส เก่าและแอปเก่าๆอยู่นะครับ คุณไม่ได้รัน โอ เอส ใหม่และแอปใหม่ที่คุณได้รับมาแล้วโดยความเชื่อกางเขนพระเยซู คุณได้รับมาแล้วในวันที่คุณเชื่อพระเยซูนะครับ และมันก็ผิดทางในการเป็นคริสเตียน คุณรู้ไหมครับว่า คนที่พระเจ้าตามหามากที่สุด ห่วงที่สุด และก็รักที่สุด ก็คือคนที่แตกสลาย ยอมรับกับตัวเองว่า เขาสู้กับบาปไม่ไหวแล้ว เขารู้ตัวว่าวันๆเขามีความคิดบาปๆในหัวมากมาย จนไม่สามารถจะบริสุทธิ์ไปถึงจุดที่จะเข้าถึงพระเจ้าได้ด้วยตัวเขาเอง และเขาต้องการผู้ช่วย เพราะเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว นั่นก็คือเขาต้องการพระเมสสิยาไงล่ะครับ หรือพระผู้ช่วยให้รอดบาปไงล่ะครับ คนประเภทนี้จึงจะเปิดใจและรับความช่วยเหลือจากพระองค์ได้ง่ายที่สุดนะครับ พี่น้องที่รักพระเจ้ามองหาคนแบบนี้แหละครับ ไม่ได้มองหาคนที่ดีเลิศประเสริฐศรีไม่เคยทำบาปเลย คุณควรจะต้องเปลี่ยนวิธีคิด mindset ที่มีต่อพระเจ้าใหม่ ด้วยการ run โอ เอส ใหม่นะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะพระเยซูไม่ได้มาเพื่อคนที่คิดว่าตัวเองดี คิดว่าตัวเองจะช่วยเหลือตัวเองให้รอดบาปได้ เหมือนพวกธรรมจารย์หรือฟาริสี พระองค์ไม่ได้ตั้งใจจะมาหาคนเหล่านี้ แต่พระองค์ตั้งใจจะมาช่วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์จริงๆ พระเยซูพูดไว้ชัดเจนในลูกาบทที่ห้าข้อ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ว่า คนเจ็บป่วยต่างหากล่ะที่ต้องการหมอ เห็นไหมครับพี่น้อง พระองค์ไม่ได้มาเพื่อจะตำหนิติเตียนพิพากษาคนบาป เพราะในสายตาของพระองค์ คนบาปก็คือคนป่วยที่ต้องการให้พระองค์รักษา พระองค์มาหาคนที่ผิดพลาดล้มเหลวจากบาป คนนิสัยเสียและอยากเลิกนิสัยเสียๆ คนที่รู้สึกละอายใจ และมีอะไรบางอย่างฟ้องผิดในใจอยู่ตลอด คนที่รู้สึกว่าฉันไม่ดีพอ ฉันไม่คู่ควร ฉันมันเลว คือถ้าคุณรู้สึกแบบนี้ ข่าวดีก็คือ พระเยซูมาตามหาคุณโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่คือข่าวดีสำหรับคุณเลยนะครับ คุณคือบุคคล วี ไอ พี ของพระเยซูเลย พี่น้องที่รักครับ แล้วทำไมพวกเราจึงมักทำผิดทำบาปซ้ำบ่อยๆ ทั้งๆที่ไม่อยากทำ คุณรู้ไหมครับว่านั่นก็เป็นเพราะพวกเราอาจจะสามารถปรับแก้พฤติกรรมการแสดงออกของเราได้ แต่เราไม่สามารถปรับแก้เปลี่ยนแปลงจิตใจภายในของพวกเราด้วยตัวเราเอง คือจิตใจคนเรา บาดเจ็บมาเป็นสิบสิบปีตั้งแต่เกิดจนโต จมอยู่ในบาปมาตั้งแต่เด็ก จู่ๆจะให้เปลี่ยนด้วยพลังอำนาจของตัวเราเอง พระเยซูกล่าวว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันก็คล้ายๆคนติดบุหรี่หรือติดเหล้าถ้าหยุดได้ง่ายๆมันก็คงมีคนหยุดเลิกไปได้นานแล้วจริงไหมครับ นี่แค่ยกตัวอย่างเรื่องเดียวซึ่งเรื่องนี้บางคนอาจทำได้แต่หลายๆคนทำไม่ได้ และก็ยังมีบาปอีกหลายๆอย่างที่เราพยายามเลิกด้วยตัวเราเองแต่ก็ทำไม่ได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเยซูเสด็จมาเพื่อมาช่วยเปลี่ยนพวกเราจากข้างในเรานะครับ คุณรู้ไหมครับว่ากฎบัญญัติทางศาสนาจะพยายามเปลี่ยนคุณแค่พฤติกรรมภายนอก แต่เปลี่ยนจิตใจข้างในของคนไม่ได้ มันก็แบบที่พระเยซูพูดกระแทกใจพวกธรรมจารย์ฟาริสีที่เคร่งศาสนาทั้งหลาย ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ ยี่สิบเจ็ด ที่กล่าวว่า วิบัติแก่เจ้าพวกธรรมจารย์และฟาริสีคนหน้าซื่อใจคด เพราะว่าพวกเจ้าก็เป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพที่ฉาบด้วยปูนขาว ข้างนอกดูงดงามแต่ข้างในเต็มไปด้วยกระดูก คนตายและ ทุกสิ่งที่โสโครก เห็นไหมครับพี่น้อง ธรรมบัญญัติทางศาสนาที่พวกธรรมจารย์และฟาริสีเคร่งครัดกันนักหนาพระเยซูกลับมองว่ามันก็เป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพที่ข้างนอกฉาบด้วยปูนขาวสวยงามแต่ข้างในอุโมงค์นั้นเน่าเหม็นเต็มไปด้วยซากศพคนตายและสิ่งโสโครก ความหมายก็คือบัญญัติทางศาสนาในพันธสัญญาเดิมนั้น ก็แก้ไขได้แค่พฤติกรรมภายนอกแต่ไม่สามารถแก้ไขจิตใจภายในได้ มันเป็นการพยายามรัน โอ เอส เก่าด้วยแอปใหม่ แต่ โอ เอส เก่ามันติดไวรัสบาปอยู่ทำยังไงเครื่องมันก็แฮงอยู่ดีนั่นแหละครับ มีทางเดียวคือจะต้องบังเกิดใหม่หมายถึงเปลี่ยนมารัน โอ เอส ใหม่ที่ไม่มีไวรัสไงล่ะครับ solution มันอยู่ที่พระเยซูเป็นทางเดียวเท่านั้นแหละครับ พระเยซูเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้ายอมเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในสภาพความเป็นมนุษย์ พระองค์มีความหิว มีความกระหายรับรู้ความเจ็บปวดแบบมนุษย์ แต่ก็ยังมีสภาพของพระเจ้าคือมีฤทธิ์อำนาจและความรักของพระเจ้าครบบริบูรณ์ พูดง่ายๆก็คือพระองค์เป็นพระเจ้าในสภาพมนุษย์นะครับ พระองค์มาบังเกิดบนโลกเพื่ออะไร ก็เพื่อชำระบาปให้พวกเรา บำบัดเยียวยารักษาฟื้นฟูร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ นำพวกเรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและมอบชีวิตใหม่ที่ครบบริบูรณ์ให้แก่พวกเรา แถมยังมอบพระวิญญาณของพระเจ้าให้มาสถิตในตัวเราผู้เชื่อในพระองค์อีกด้วย เพื่อช่วยนำทางชีวิตเราให้เดินอย่างถูกต้อง นี่แหละครับข่าวประเสริฐพระกิตติคุณพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับหลายคนคงจะมีคำถามในใจว่าพระเจ้าบริสุทธิ์แต่ถ้าฉันทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกพระเจ้าผู้บริสุทธิ์จะยังฟังคำอธิษฐานฉันไหม จะยังจะยังคงช่วยฉันไหม คุณเคยมีคำถามในใจแบบนี้ไหมครับ ฟังให้ดีนะครับคำตอบนี้อาจจะทำให้คุณช็อก พระเจ้าก็ยังคงช่วยคุณตอบคำอธิษฐานอยู่นะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะพระองค์เป็นพ่อไม่ใช่เป็นคุณครูหรือเป็นเจ้านายนะครับ ไม่ใช่เพราะคุณสอบผ่านแล้วจึงจะช่วย พระองค์รู้ดีถึงความอ่อนแอของคุณนะครับ มีใครไหมครับที่ลูกสอบตกแล้วพ่อก็หยุดให้กินข้าวเลย ไม่มีใช่ไหมครับ แล้วพ่อผู้ประเสริฐในสวรรค์จะใจร้ายกว่าพ่อบนโลกอีกเหรอครับ พระเจ้าช่วยแม้แต่คนที่ล้มซ้ำ หมายถึงสอบตกซ้ำแล้วซ้ำอีกทำบาปซ้ำแล้วซ้ำอีก พระเจ้าก็ยังช่วย เพราะอะไร ก็เพราะพระเจ้าเป็นพ่อผู้ประเสริฐไงล่ะครับ มีพ่อคนไหนที่ลูกสอบตกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็หยุดให้ข้าวกินเลย แล้วก็ปล่อยให้อดตาย ไม่มีใช่ไหมครับ เพราะอะไร ก็เพราะพระองค์รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันต้องใช้เวลา และต้องใช้ความรัก ไม่ใช่ใช้แต่ไม้เรียว สิ่งที่พระองค์มองมันไม่ใช่จำนวนครั้งที่คุณล้ม และไม่ใช่ผลงาน แต่คือหัวใจของคุณ พระองค์มองที่ทิศทางของหัวใจของคุณว่าหันไปทางไหน ถ้าตราบใดที่มันยังหันมาหาพระองค์ แม้จะคลานกลับมาด้วยน้ำตา พระองค์ก็ดีใจยิ่งกว่าใคร และพร้อมที่จะกอบกู้คุณ มาถึงตรงนี้ หลายคนก็เริ่มยิ้มดีใจ สบายใจแล้วใช่ไหมครับ ฉันทำอะไรตามใจได้แล้ว ไม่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  อย่าเพิ่งด่วนดีใจนะครับ เพราะอาจจะมีบางคนที่เชื่อปลอมๆ บางคนใช้ชื่อพระเจ้าบังหน้า ทำผิดบาปแล้วก็พูดว่า ช่างมัน เดี๋ยวขอโทษพระเจ้าก็จบเรื่อง หรือไม่ได้มีใจเชื่อพระเจ้าจริงๆ เหมือนลูกที่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกจริงๆ มันคล้ายๆยังรัน โอ เอส เก่าที่ติดเชื้อไวรัสบาปอยู่ตลอด ไวรัสมันก็ยังทำงานอยู่ไงล่ะครับ คือเขายังไม่ได้รัน โอ เอส ใหม่ที่เป็นลูกพระเจ้า และยังไม่ได้มีแอดมินช่วย ยังไม่ได้รันแอปใหม่ของพระเจ้า นี่ก็คือลักษณะของคนที่ยังไม่ได้บังเกิดใหม่ ยังไม่ได้มีตัวตนใหม่ในพระคริสต์ ก็เลยมีความคิดแบบนี้ไงล่ะครับ คิดว่าสบายแล้ว ทำบาปแล้วพระเจ้าก็ยังช่วยยังตอบคำอธิษฐาน นี่ก็คือความคิดของคนที่ยังรัน โอ เอส เก่าอยู่นะครับ พี่น้องที่รักคนที่ยังรัน โอ เอส เก่า เขาจะไม่รู้จักและไม่ได้ซาบซึ้งในพระคุณพระเจ้าเลยนะครับ จิตใจก็ยังเป็นหินแข็ง เพราะยังไม่ได้เชื่อวางใจพระเจ้าจริงๆ แต่ใครก็ตามเมื่อจิตใจได้สัมผัสและซาบซึ้งในพระคุณพระเจ้าจริงๆแล้ว ใจของเขาจะค่อยๆเปลี่ยนช้าๆทีละน้อยโดยอัตโนมัติ จากจิตใจที่เป็นหินแข็งก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นใจเนื้อทีละนิดทีละนิด เหมือนคนที่ถูกความรักเข้ามาเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่พยายามเปลี่ยนตัวเองด้วยการบังคับฝืนใจตัวเองนะครับ พี่น้องที่รักครับพระคุณที่แท้จริงไม่ได้ทำให้คนเราอยากจะทำผิดบาปอีกนะครับ คือพระคุณจะค่อยๆทำให้บาปนั้นไม่น่าดึงดูดใจอีกต่อไป มันก็เปรียบเสมือนคล้ายๆเด็กเล็กๆที่ได้รับความรักความอบอุ่นจากพ่อแม่เต็มที่ และรักแบบถูกวิธีนะครับเด็กคนนั้นก็จะไม่ดื้อและก็ไม่ก้าวร้าวเลยนะครับ เพราะอะไรก็เพราะเขาเต็มอิ่มในความรักจากพ่อแม่เขาจึงตอบสนองด้วยความรักและเชื่อฟังพ่อแม่เองโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าคุณมีลูกที่ดื้อคุณควรจะสังเกตตัวเองว่าคุณได้ให้ความรักแก่ลูกคุณเต็มที่หรือเปล่า และจะต้องเป็นความรักแบบอากาเป้นะครับ ไม่ใช่รักแบบมีเงื่อนไข และจะต้องเป็นความรักที่ถูกวิธีด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่รักแบบตามใจจนเสียคนนะครับ คือพระเจ้าของเราก็เป็นพระบิดาที่เป็นแบบนั้นพระองค์จะให้ความรักเต็มที่แก่คุณก่อนเลยนะครับเมื่อคุณมารับเชื่อพระองค์ และเมื่อคุณเริ่ม ตอบสนองด้วยการรักพระองค์คราวนี้พระองค์ก็จะเริ่มอบรมสั่งสอนขัดเกลาคุณภายหลัง นี่ก็คือพันธสัญญาใหม่ที่แลกมาโดยโลหิตพระเยซูคริสต์นะครับ คุณได้มามีสถานะเป็นลูกพระเจ้าแบบนี้ก็เพราะพระเยซู ถ้าพระองค์ไม่ยอมเสียสละทนทุกข์ทรมานสาหัสบนกางเขนเพื่อแลกเปลี่ยนรับเอาบาปของคุณคุณก็ไม่มีสิทธิ์เป็นลูกพระเจ้าในลักษณะนี้นะครับ พี่น้องที่รักครับข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ว่า จงเป็นคนดีแล้วพระเจ้าจะรักเจ้า แต่มันคือพระเจ้ารักเจ้าแม้ตอนที่เจ้ายังไม่เป็นคนดี พี่น้องที่รักด้วยความรักแบบนี้แหละ จะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนใหม่ครับ นี่คือหัวใจของพระเยซู นี่คือเหตุผลที่พระองค์ยอมตายอย่างทรมานบนไม้กางเขนเพื่อให้คุณได้มารับพระคุณความรักของพระเจ้าได้เต็มๆถ้าคุณยังมีบาปคุณจะเข้าถึงพระเจ้าไม่ได้เพราะพระองค์บริสุทธิ์ แต่พระเยซูตายบนไม้กางเขนเป็นการรับโทษบาปทั้งหมดแทนคุณ จึงทำให้คุณเข้าถึงพระเจ้าได้ ไม่เพียงเข้าถึงได้แต่เข้าถึงได้ในฐานะลูกสุดที่รักของพระองค์อีกด้วย นี่คือพระคุณที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างแท้จริงครับ ดังนั้นพี่น้องที่รัก ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ และถ้าคุณยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต ยังไม่ได้เป็นคริสเตียน ผมขอบอกว่า คุณไม่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจอะไรมาก คุณไม่ต้องพยายามเลิกบาปทุกอย่างให้ได้ก่อนแล้วจึงมาขอให้พระเยซูช่วย คุณไม่ต้องพยายามแก้ไขชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นซะก่อน ไม่ต้องพยายามฝึกวินัยแก้ไขนิสัยเสียๆของตัวเองซะก่อนเพื่อหวังว่าพระเยซูจะช่วยคุณ เพราะอะไรครับ ก็เพราะพระเจ้าไม่ได้ยอมรับและช่วยเฉพาะคนที่สมบูรณ์แบบ perfect แล้วเท่านั้น แต่พระองค์ยอมรับคนแบบไหนครับ ก็คือคนที่ซื่อสัตย์จริงใจต่อตัวเองและต่อพระองค์เท่านั้นครับ และคนที่แตกสลายกับการพึ่งพากำลังตัวเองต้องการหันมาพึ่งพระเจ้าแทนอย่างสุดใจ พี่น้องครับ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากเลิกใช้ โอ เอส เก่า หันมาใช้ โอ เอส พระเยซู อยากรีเซ็ตชีวิต เริ่มต้นใหม่ โดยมีพระเจ้าเคียงข้าง ไม่ว่าชีวิตจะล้มเหลวมาแล้วกี่ครั้งกี่หน แต่วันนี้คุณเห็นทางออกแล้ว คุณอยากเริ่มต้นใหม่ และจบแบบ happy ending ผมขอเชิญชวนให้คุณอธิษฐานง่ายๆ ตามแบบนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้า ลูกเหนื่อยกับการเป็นคนดีด้วยกำลังตัวเอง ขอพระองค์ช่วยลูกด้วย ขอพระเยซูคริสต์เจ้า โปรดเข้ามาในชีวิตของลูก ให้อภัยลูก เยียวยาฟื้นฟูจิตใจลูก และช่วยทำให้ลูกเป็นคนใหม่ ด้วยพลังอำนาจของพระองค์ ลูกขอมอบชีวิตไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์อาเมน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ